เป็นประจำทุกปีที่หมอลำสาวสุดฮอตบัวผัน ทังโส จะหลบฝนไปโกอินเตอร์โชว์ลูกคอไกลถึงเมืองนอกเมืองนา ปีนี้ก็เช่นเคยค่ะ ยังคงได้รับเสียงเรียกร้องจาก FC จากต่างแดนเหมือนเดิม แต่คราวนี้ไปที่ไหนกับใครบ้างคะ
จะไปเมืองนอกค่ะพี่น้องทั้งเพิ่นติดต่อมาเฮาก็ต้องไปทำหน้าที่ค่ะตอนอยู่เมืองไทยตอนนี้ก็ถือว่าพักซะก่อนช่วงนี้เพิ่นละเริ่มออกภาษาแต่ว่าก็เลยสิไปหาพี่หาน้องทั้งต่างประเทศเพราะคนไทยทั้งหมดก็หลายคือกันหลายหลายประเทศอยู่ที่จะจำได้ก็คือเนเธอร์แลนด์สวิตเซอร์แลนด์โซนยุโรปหมดเลยแต่ว่าก็จำได้เพราะข่าวซ้ำนี่แหละมันก็ถือว่า10กว่าประเทศอยู่คุณพ่อไปด้วย ลูกไปไหนพ่อก็ต้องไปด้วยเพราะ คนอยู่พวกนี้ขาดพ่อบ่ได้ค่ะขาดพ่อไม่ได้ขาดพ่อตายเลยบ่รู้ภาษาเขาเนาะ บ่เก่งภาษาใช่แล้วก็ต้องเอาคุณพ่อไปนำทุกอย่างไปไหนก็ไปด้วยกันโชว์พิเศษก็สำหรับหมอลำซิ่งเฮาเนาะมันก็ ไปทางพุ่นก็มีแต่เพลง เก่าๆที่มันเป็นเพลงอมตะที่เขามักๆกันเฮาก็เตรียมไปแต่ขึ้นชื่อว่าบัวผันนี่แล้วนี่ เรื่องการลำบ่ปานใดแต่ว่าเรื่องเคี่ยวนี่มาอันดับหนึ่งฝากพี่น้องทางต่างประเทศกันแล้วกันค่ะอย่าลืมค่ะวรรณโสรับรองว่าไปมอบข้อมูลโฆษณา มั่นแน่นอนค่ะนะรับรองการันตีเจ้าแม่คนนี้ไปแน่นอนค่ะจากบริษัทท็อปไลน์น้ำมันไปกับคุณพ่อนายห้างทวีชัยแล้วก็น้องสดนำชัยแล้วเจอกันนะคะ
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง